สำหรับข้อย่อถัดมาตรงนี้เราอยากจะใช้แบบทดสอบการเปรียบเทียบลิมิตเนี่ยมาดูว่า log k หารด้วย k กำลังสองเนี่ยมันลู่เข้าหรือลู่ออกนะครับดังนั้นเริ่มมาเนี่ยเราก็น่าจะลองเอา log k หารด้วย k กำลังสองเนี่ยมาเปรียบเทียบกับอะไรสักอย่างนะแต่ประเด็นก็คือว่าเราต้องมาคิดนิดนึงว่าเราจะเอา log k เนี่ยมาเปรียบเทียบกับอะไรดีนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราเห็นกราฟของ log อยู่นะครับว่ามันจะอยู่ใต้กราฟของ x เฉยๆสีแดงตรงนี้นะแล้วมันก็จะอยู่ใต้กราฟของ root x สีส้มตรงนี้เนาะซึ่งถ้าเราดูดีๆเนี่ยกราฟสีเขียวกับกราฟสีส้มเนี่ยมันก็ดูใกล้เคียงกันอยู่ดังนั้น เราก็เลยน่าจะเอา log k ตรงนี้มาเปรียบเทียบกับ root k ดูนะครับเราจะเอา อนุกรมที่โจทย์ให้มาตรงนี้มาเปรียบเทียบกับ root k หารด้วย k กำลังสองนะซึ่งถ้าผมจะลองหาลิมิตดูนะครับลิมิตของอัตราส่วนตรงนี้จะเป็นลิมิตของตัวสีฟ้าก็คือ log k หารด้วย k กำลังสองแล้วก็หารด้วย root k หารด้วย k กำลังสองแบบนี้ไปนะครับตรงนี้เดี๋ยวข้างล่างผมขอใช้เป็นสีชมพู สังเกตว่าตรงนี้เราก็จะมีพจน์ที่ตัดกันไปอยู่นะครับ k กำลังสองจะตัดกันไปเหลือเป็น log k หารด้วย root k ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องมาใช้กฎของโลปิตาลนะครับตรงนี้เรา diff ตัวเศษเนี่ย diff ของ root k ไม่ใช่ดิ diff ของ log k จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วน k นะครับแล้วก็ diff ของ root k root k ตรงนี้มันคือ k ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองแล้วนั้น diff แล้วก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง k ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองแบบนี้ไปนะการที่เลขชี้กำลังเป็นลบคือการกลับเศษเป็นส่วนนะครับแล้วก็การที่กำลังหนึ่งส่วนสองนี่คือการติด root ดังนั้นตรงนี้เดี๋ยวผมเขียนใหม่ได้เป็นเศษหนึ่งส่วน root k แบบนี้ไปนะ ตรงนี้ผมดึงตัวส่วนเนี่ยขึ้นมาหมดเลยแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนจะได้เป็นสอง root k แล้วก็หารด้วย k แบบนี้ไปนะครับตรงนี้ก็จะตัดกันไปเหลือแค่สองส่วน root k ซึ่ง สังเกตว่าลิมิตของสองส่วน root k เมื่อ k เข้าสู่ infinity เนี่ยจะออกมาเท่ากับศูนย์ไป ดังนั้นตรงนี้เราน่าจะมาใช้ประเด็นข้อสองตรงนี้ได้นะครับถ้าหากว่าลิมิตเป็นศูนย์และตัวส่วนลู่เข้าเนี่ยเราจะสรุปได้ว่าตัวเศษจะลู่เข้าไปด้วยทีนี้ถ้าเรามาดูตัวส่วนตรงนี้นะสังเกตว่าถ้าผมจัดรูปตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราดึง root k ตรงนี้มาไว้ที่ตัวส่วนนะเราจะได้ว่าตรงนี้จะเขียนใหม่ได้เป็น sum ของ เศษหนึ่งส่วน k กำลังสองแล้วก็หารด้วย root k นะครับสังเกตว่า root k ตรงนี้ถ้าเราจะดึงขึ้นมาข้างบนเราก็จะกลับเศษเป็นส่วนได้เป็น root k เฉยๆแบบนี้ไปนะครับซึ่ง root k เนี่ยมันก็คือ k ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองเนาะ ดังนั้นถ้าเรามาดูที่ตัวส่วนตรงนี้นะครับการที่เรามีเลขยกกำลังหารกันฐานเดียวกันเนี่ยเราสามารถเอาเลขชี้ยกกำลังเนี่ยมาลบกันได้นะครับเราสามารถเอาเลขชี้กำลังมาลบกันได้นะ ตรงนี้จะได้เป็น k ยกกำลังสองหารด้วยหนึ่งส่วนสองก็คือ ศูนย์จุดห้า นะครับจะเป็น k กำลัง หนึ่งจุดห้า นะสังเกตว่าตรงนี้ก็จะเป็นอนุกรม p นะครับเราจะได้ว่าอันนี้เป็นอนุกรม p ที่มีค่า p เนี่ยเป็น หนึ่งจุดห้า เราก็เลยจะสรุปได้ว่าอนุกรมสีชมพูตรงนี้จะลู่เข้า แล้วเพราะว่าอนุกรมสีชมพูตรงนี้ลู่เข้าเราก็เลยจะสรุปได้ด้วยนะครับว่าอนุกรมที่โจทย์ให้มาตรงนี้จะต้องลู่เข้าไปด้วยเนาะ